ครับสวัสดีครับวันนี้เราออกมาเล่นเกมจิ๊กแคสอินทรีนะครับข้างน้อง วันนี้วันที่30นะครับ30กันยายน เดี๋ยวลองติดตามชมเลยครับว่ามันมีตัวมากไหมครับ
ตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ก็จะพอดีกดนี้
เอา
เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราใส่บาสอย่าตึงแรงครับไปตึง
สามคันครับสามคัน
ลองอย่าตึงแรงครับ อย่าเลยใส่อยู่เพิ่ง
โอเคโอ้หมดลง ขึ้นมาผมเรา
ไปตึงเดินครับ
เข้าไปหาเพื่อน
สามคันเลยครับ เราจะมีใครไปเลยครับ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ นี่ไม่มีขาผมมั่ง
ไปเอาเรื่องครับ
เดี๋ยวจังอย่าบักกัน
น้องปลาได้เอ็น ปลาโอไหมอ่ะ
บอกมันโอ้ครับที่
ฮะ ตัวเล็กจัง
ไหนฟังไปเลยไม่แต่มันขึ้นมันใช่เหรอ ไหลกิ่งนะครับ
เออ
โอ้ยโอ้มาแล้วไป
ได้
ติดกลางรุดเลย
มา
เอาเดี๋ยวเปิดรับไว้เลย
แค่บอกบางบ้าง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 นิดเดียว
เปิดถังรอไว้แล้ว
บางบ้างนิดเดียวบางบ้างนิดเดียว ได้ปลา ได้ปลา
มาครับ
เดี๋ยวน้องให้เดียวเดี๋ยวน้อง วัวเลยเอา เดี๋ยวเว้ย ตายผมเผานั่นนะอร่อยนะโอ้
กล้องที่กับขอโทษไอ้ขอโทษเฮ้ยประธานโทษเปิดกล้องให้หน่อย
เอากล้องเหรอ
โอ้ร้อยลาว
ครับ ถ่ายรูปพี่หน่อย โอ้ย
กันเลย
ไม่
กันละปันต่อเลยไปตึง เออเพื่อไปตึง
ไป
อย่าอยากปลากันเองก็พอ ไปตึงก็ตั้งหลายที
ขอเข้าหน่อย
ยกให้ทีครับ ยกให้ทีครับช่วยทีครับ ตึง ไป โอ้ ตัวน้องมึกช่วย มึกวางไส้พัดกันเนาะ ผมพาไปไฟโน้ผมพาไปไฟโน้
วันกดกล้องหน่อยได้ไหมพี่นิ้ง วันกดกล้องหน่อย
ผมพาไปไฟโน้มึก
ตัวเดียวมา
เดี๋ยวคนละตัวคนละตัวเดี๋ยวไส้ตึงกับตึง ตึงกับตึงมึกหมาปีนี้ไปตึงกับกินแล้ว ตึงกับกินแล้วไปตึง ช่วยไปตึงยานปั้นขึ้นมาเลย
อยู่บนนี่ ได้ไหมพี่
ลองเดินไปนู้น
เอาเลี่ยม
พร้อมมา ตีนตี เดี๋ยว
ครับ
อยู่บน
พี่ดูพี่
เดี๋ยว เอาลงมาแล้วเดี๋ยว
ข้อสิครับ
นู่นโอ้ยตีนู้นเลยมึกอย่าบัดแบบนั้นมึก เอานู้นกันเลย เอาข้าวหวังข้า ตั้งปีกันเพื่อไปตึง
ค่ะ
เอา
พี่ดึงออกมาสิ
สี่แล้วเหรอ
มึกให้ปีเร็ว มึกเร็ว เอามึกพี่บอกมึกแล้ว ไม่ต้องครับ
ฮะ
การอะไรดี แต่ว่ามันใช้ระบบโบราณไง มันไม่ได้มีอะไรที่แบบซับซ้อนใช่ไหม
รบกวนกดกล้องหน่อยครับ ไม่ใช่อยู่
วันนี้
อะไรดูดิจังวะปลาเรียบมาถึงนกนี่เลย
วันนี้ อ๋อฮะ
นู่นปลาขึ้นปลาขึ้นตีตีตี ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เรียบแล้ว
ลูกเลี้ยงกินตรงนี้เลยเหรอกินช่วงไหมอ่ะ
ถือปืนหน้าดินเลย
กินอะไรเลย
น่าจะมงติดตาแดงตึงเลยวะตึงเลยวะ มันช่วงเลย
ดี ตัวไม่แดงวะ
รีวิวคันให้นะครับ
เนี่ยมีการรีวิวคันให้ด้วยพี่
คาดไหม
หลุด
ลุด
อ้าว
ครับอินซี่โอ้ยเหี้ย
โอ้ยแยงเลย
กดลงดีครับ
โอ้กรอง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 
นี่ความดันขึ้นแล้ว
กินกุ้งไหมนะ
ผมย่ำเลยก็เจ้าไปก่อนนี้มา
กินกุ้งไหม
ก็หน้าดินกับผมก็หน้าดิน ประมาณนะ โอ้มืออังเลยเนาะเจ้า
นี่แต่พูดจริงกันนะ
เอา ชอบช่อง เมียร่างอะไรปีนึงมามึงอย่าเลิกนะ เกาเหรอ เกา
จ้าได้มา หน้าตาแบบนั้นหรือเปล่ามา
เกา
เก๋า
ยกเองนะ
ครับครับครับ
ช่วยเนาะ
รับ ใส่ตะดิ่งพี่งานดิ่งก็ งานดิ่งครับคน
โอ้กองที่เวอร์
ลึกไหมน้อง
ลึกลึกครับลึก
จริง
นั่นแหละที่เชื่อเลยนะ
อืม อ๋อจีมาวะ ส่วนไหมอ่ะ
ที่เชื่อพี่
อืม
ฮะ
ส่วนไหม เก็บได้เรื่อยๆครับ พี่ตึงต้องยับกันให้หนองไปก่อนครับ ยับไฟนู้นกันนะครับ มักมาไฟนี้เนาะ สี่
ใส่สลิงไงพี่
แต่จะอย่างงี้
ครับใช่ครับ
โอ้วันนี้มันเอาจริงเลยเว้ย เรายับพอเราบอกมันว่าลูกเคียบมันเอาเลยเว้ย
ไปย่างห้างหนึ่ง
ดีครับ ตึงเนาะ
มาเนี่ยมันกัดอยู่ในประเภทปลาโจรเหมือนได้
ปลากองไหมเหรอ
เดินทางไปนั้น
จอนเหรอ
โอ้
ลองที่ลูกพี่
กรอง
ปลาโดเลยนะ แต่มันกัดยาบจังวะ
ดอไม่งอวันนั้น ดอไม่งอ
ปลาเกาซะ
โบลิ่งเหรอ
นี่เลยเบียน
เกาจริง
อยากกินที่ไหนวะตัดที่ไหนวะ
อืม
โอเคเรียกว่า
ตอนปันมา90 โล ปีนึง หน้าดิน
หน้าดินครับหน้าดิน
ยัดแม่ไม่มีสลิงวัดดอ
ว้ามึก
ยัดแม่ไม่บอกกูไปตั้งใจถึงมึงมากินดับพี่อะไรวะพี่ไปกลางดิ
ทำไม่ดีทำไม่ดีทำไม่ดี
ซิปหายแล้ว
ชิบหายแล้วพี่มากินกลางน้ำ
ตามันมีตัวพี่กว่าตามัน
มันไม่มีสลิงนี่
ก็นั่นแหละไม่มีสลิงจริงกินดี
เออดูทอดเหรอ
ทอดอ๋อเลยนั่นแหละมันโดนมันครับ
ซิปหายแล้วเสีย5 ขวดแน่เลยเว้ย
อีกทีทีนี้
ลงไป
ครับ
สงสัยพี่ได้เสีย5 ขวดแน่เลย
นี่สิ
แม่เออขึ้นเรือแม่เออ
ไปถึงโยนไฟนี่ก็ได้ครับ
เนี่ยไปนี่ไปตายสองเรือละ
ต้องโยนไปน้องวิทย์ตรงนั้น
ย้อนไม่ได้เลยย้อนไม่ได้เลยนี่
โอ้ยปั่นก็เปื้อนนะโอ้ย
อ่ะเดี๋ยวไหม
โอ้ย เออเรียบร้อย
มาเนอะ
เอาไป เอาไม่พัน
ผมฝีมือกันเนาะนั่น ลุนจะไปเลย
เฮ้ยตัวปุ้ย ตัวปุ้ย
เฮ้ยพี่เอาสาย
ไปโดนเลยนะ จีเลยนะ
เย็ดอย่างรั่วปะ
โอ้ยเรียบร้อย
เอาละครับมาสีคร
ขวดแรกขัวดแรก
บ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมทำเอง
ได้ double door หรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่ดิ้นเลย
ได้ไหม
เราไม่น่างอขนาดนั้น
โอ้
นี
อู้
เพิ่งรู้ตัว
อู้ดอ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  นี่นาวาลูกโม่เปลี่ยน
เรือเพิ่งนึกได้เหรอ
เปลี่ยนเด้อ นี่น่าจะลูกโม่เปลี่ยนทำไปดิ
เพิ่งนึกได้
รถปียิ่งดี ทำไม่ได้เปลี่ยน เพราะเบอร์นี้ไปไม่ได้ข้าวลายปีหัวมัน
ใครเอาสายเราไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครเอาสายเราไป
กดนิดหน่อยครับ
ใครเอาสายเราไป ขึ้นมาลูกเอาเยอะขึ้นมาเอา
น่าจะตาเขียว
ขึ้นมา
มาขึ้นมา
ขึ้นมา อย่าลงไปอย่างนั้นลูก
ไม่ดูไม่เหมือนอินทรีเลยอ่ะ
ได้เลย
ลงดิ่งๆเลยครับ มาหน่อย
หมึกโชว์สักตัว
ยังเลย วันนี้เงียบจังเลยที่หมด
เอาน้องอย่ารอดแล้ว5 ขวบขึ้นมาได้ไหม
เหลือแต่ใครดีนี่
เหลือพี่กับมึกไง
ตื้อจัง
เอาพราม
เขา
เอา หมู
พี่ว่าน่าจะตะเกียว
ปากเขาไม่ใช่ปากเกมเลย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เราไม่น่าจะแบบนั้นนะมันน่าจะสู้วุดวัดวุดวัด
ไม่เก่าก็มาแล้ววะเอา มาน่าจะทุกวันนี้วะ น่าดิ้นเลยร้อย
ข้างใครแล้วอัดข้างใครแล้ว มาขาวๆมาเลยไม่รู้เลย
บ้างไหม
ขาวไม่เก๋าเลยขาว
วาง
บ้างเหรอ
วางขันลงมานั่นคือขันไหมนะ
วาง วางวาง
วางขันลงมา
วาง
มาเยอะเลยโอ้ย โอ้เสียม
ใช่
อย่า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 ดิปลามันอยากได้โอ้เสียม
วาง วางเลยครับ
โค้งเร็ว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 
ไม่วิ่งเลยวะ
ตัวดีตัวดี
ช่วยตัวช่วย
โอ้โหแผ่นเดียว
ลูกหมูครับลูกหมูตาเขียวขึ้นมาแล้วครับ
ไปบอก
โอ้เก๋าอ่ะ
หมูอย่างก้อนอย่างก้อนอย่างก้อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ปากเก้ม
เอาจะปากเกม ปากเขาปากกอง
บอลนะครับพี่น้อง
โอ้โหอ้วนทวนสมบูรณ์เลย
ตวนครับเปิดนี้ เปลี่ยนช่วยดีครับ
โอ้
ดีครับ
โรเตอร์ครับ โรเตอร์ครับ
เดี๋ยวสักครู่ครับ
มีเหยื่อปลาเหมือนกัน
โอ้ทับจดสิพี่
ได้ คู่นะครับคู่นะครับ เดี๋ยวดีดิ
ฮะต่อเลย
ไม่ต่อไม่ได้เสียบเยื่อดิ
เราใหญ่ถ้ามันหนูกลัวก็
เอาแก้
มาปากกันปากกันยัดแม่วะดอ
ลอยไปดิ
ให้ว่าไม่โรย
ได้ชัดกว่าดิเอาชัดกว่าดัง พอดังแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าอยู่ใช่นะ